สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็พบกับช่องพิชิตฟาร์มเหมือนกันนะครับ มื้อนี้ก็เสริมอาหารให้งัวครับช่วงแลงๆนะครับ ผม หลังจากมื้อนี้เพิ่นไปเลี้ยงกันมาครับผมเอาหนึ่งอิ่มแล้วครับ ครับปัญหาเกิดนะครับ พี่น้องปัญหาเกิดเด้อ ผมพาเบิ่งงัวสามปีกว่า <laughs> กำลังเข้าสี่ปีครับนี่แหละครับงัว มันส้นคนนะครับ ผมมื้อนี้ผมเกือบถือไปสองรอบนะครับเบิ่ง เพิ่นครับเบิ่งก็พี่น้องเบิ่งนะเบิ่งนะนี่ครับมันส้นคนนะครับนี่ ขนาดงัวตัวนี้เลี้ยงมาแต่น้อยเลยนะครับนี่ ครับบักดำนะครับที่ผมเลี้ยงมาแต่น้อยครับมาเห็นปะเพิ่นนะเป็นตาสั่งนะครับ ผม อันตรายนะครับเพิ่นนะอันตรายครับห้ามให้เด็กน้อย หรือคนบ่ใกล้ชิดมันนี่เข้าใกล้ไปนะครับนี่ ปัญหาคือมันหวงงัวแม่นะครับหวงงัวแม่ นะครับเบิ่งบักงามเลย งัวสัญสัญชาตญาณของมันนะครับ ครับมาเสริมอาหารมันมื้อนี้แย่งมาเลี้ยงพร้อมนะครับ ที่แรกผมว่าบ่ซนครับมันไล่ซน คอผมนะครับ ผมผมก็เลยเอามาเลี้ยงกับเพิ่นครับมื้อนี้ ครับ ปืนมาไกลมันไล่เลยนะครับนี่อันนี้ผมถ้าบ่กวนมันมันก็บ่ซนนะครับแล้วถ้ากวนมันนี่เพิ่นนะครับพี่น้องเพิ่นนะเพิ่นนะเบิ่งดูเพิ่นนะเพิ่นนะเบิ่งครับพี่นะครับนี่มันอยู่ได้อีกบ่เกินปีนะครับนี่ นี่ได้ขายออกนะครับพวกนี้ครับ ปัญหางัวครับ ปัญหางัวเถิกนะครับ เพิ่นครับผมเป็นตาสั่งจังซี่ครับเพราะเฮาอยู่กับอันตรายบ่ได้นะครับ การเลี้ยงงัวนะครับเฮาเสี่ยงไว้ นะครับผมมี อันนี้เบื้องต้นนะพี่น้องครับ สมมุติผู้ใดมีงัวจังซี่ครับ ผมก็เกือบเที่ยนึงนะครับ เกือบนะครับเดี๋ยวผมเบิ่งให้เบิ่งห้อยนะครับ อันนี้ครับวันนี้ก็ฝนตกนะครับ นี่ว่างกัน สี่โมงครับ ผมมันจะเอามันไปเลี้ยงนะครับ ผมจูงจูงจูงมันนะครับยางน้ำหนามันครับ ผมหันหลังมาครับมันแล่นมาเลยครับมึงครับ ให้อยู่อันมันจำผมได้นะครับ ผมเอามือสีตีมันครับ มันเลยจอดมันครับ มันหลากมา เกือบผมนะครับ เกือบผมมือกัน อันตรายครับ อันตรายครับ มันมาเบรกมันมาเบรกครับว่าคุณนะหญ้าจนฟูนะครับ มันเบรกเนี่ยปึ้งนะคุณนะครับถ้าบ่เบรกนี่ก็เรียบร้อยกันนะครับ ผมอันตรายนะครับ พี่น้อง นะครับ การเลี้ยงงัวเถิกนะครับเนี่ยที่ผมลงคลิปไปหลายครับ นะครับผมนะครับใกล้ไปมันหวงงัวแม่นะครับนี่แห้งช่วงนี้ยังไข่นะครับ ถ้าถือช่วงงัวแม่ขึ้นนี่แห้งคักนะครับนี่มันไม่ได้กินงัวแม่นี่ครับนี่ มันต้องมีงัวแม่ตัวใดตัวหนึ่งขึ้นครับนี่ แม่ครับ มันหวงงัวแม่ครับสัญชาตญาณของงัว นี่ครับพี่น้อง ไปยีเอาไว้อีกพอโดนนะครับนี่ งัวงามครับตัวนี้สูงประมาณร้อยหกสิบนะครับผม ขายถ้าราคาดีก็จะบางหกหมื่นกว่าครับนี่ ราคาบ่ดีก็จะบางห้าหมื่นกว่า นี่ครับ งัวกำลังเข้าสี่ปีเองนี่ครับนี่ งามครับเบิ่งกะโหลกกันบักนี้ พอพันธุ์งามกับลูกก็ให้งามอยู่แต่นี่ครับเฮา เฮาสิมาเลี้ยงกับอันตรายบ่ได้นะครับเฮาสิมาเลี้ยงที่กับอยู่กับอันตรายตลอดเวลานี่บ่ได้นะครับพอเฮาไปเลี้ยงมันเฮาอยู่มันตลอดนะครับ อาจที่อาจจะมันเผลอมันหยังจังซี่ครับเดี๋ยวนี้ผมได้มาเอาไปเลี้ยงให้เพิ่นนะครับเพราะว่ามันอันตรายครับผมว่าเพิ่นงามโพดนะครับ สีเม็ดขาวครับ ไอ้ลูกนี่บ่ต้องห่วงเลยนะครับ นี่ครับเสียดายอยู่ครับพี่น้องแต่ปีนี้ก็ยังมาขายครับดำหน้าแล้วครับ ยังจะได้ปล่อยออกนะครับผู้ใดสนใจก็ทักเขามาได้นะครับแต่ยังมาขายตอนนี้ครับ ว่าหกสิบกว่านะครับ ว่าหกหมื่นเจ็ดหมื่นนี่นะครับ งัวมันจะใหญ่ไปนากูดิครับนี่งัวมันได้สามปีกว่านึงครับนี่สามปีต้นๆนะครับสามปีสี่ห้าเดือนนี่ครับนี่ งัวตัวนี้ เพราะว่าผมเลี้ยงงัวสองปีปีนี้เขาปีที่สาม มันหัวแต่ผมซื้อมาประมาณห้าเดือนนะครับ นี่นะครับผมอันตรายนะครับพี่น้องฝากพี่น้องระมัดระวังแน่นะครับผมคนเลี้ยงงัวครับ เฮาอย่าเอาชีวิตเฮาไปเสี่ยงครับอย่าไปเสียใจมันหลายนะครับงัว อย่าไปเสียใจมันหลายครับตัวนี้ผมเลี้ยงมาได้น้อยพุ่นนะครับนี่นี่เบิ่งบายบ่ได้เลยพุ่นนะเอามือไกลบ่ได้พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะพี่น้องดูพุ่นนะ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  พุ่นนะอันนี้ผมลามไปอยู่นะครับนี่ผมลามเสียงกันอยู่ครับพุ่นนะพุ่นนะ ผมลามเสียงไปมันบ่ให้บายเลยนะครับพุ่นนะ เห็นแต่สั่งนะครับนี่สิอันตรายครับห้ามหันหลังให้มันเป็นเด็ดขาดนะครับผมผู้ใดมีง่วงสิ อย่าไปประมาทนะครับห้ามหันหลังให้มันเป็นเด็ดขาดนะครับ ฝากเตือนพี่น้องไว้นะครับ ผุนนะมึงสีมันนี่บ่ห่วงครับนอกเขาจะขึ้นนะครับนี่เขาจะขึ้นบางปีนี้ครับนี่ง่วนใหญ่ไปนาครับคักอยู่ครับ ครับผม มาขุน นี่ครับ ถ้าผู้ใดมีงัวสองสามตัวนี่ แม่สองสามแม่นี่บ่จำเป็นเอาไว้เลยนะครับงัวเถิกนะ ที่ผมบอกไว้หลายคลิปนะครับส่วนมากไปสั่งเขาจะมาผสมมาก็ได้ครับห้าร้อยจังซี่นะครับอันนี้ผมงัวแม่มันหลายครับงัวแม่หมดเลยครับบุญนะเบิ่งดูครับบุญนะ งัวแม่หมดเลยครับงัวแม่มันเก่าแม่ครับเก่าแม่สิบแม่นะครับงัวแม่ผมสิบแม่ มันนะครับนี่ เนี่ยน้อยๆก็ลึงๆสิครับนี่เมื่อนี่งัวเถิกนะครับ แต่ตัวนี้จะลุ่งดึงครับ บางนี้มันอยากเอากันนะ แต่น้อยก็เป็นตาสั่งนะครับใหญ่มากแม่งเป็นตาสั่ง นะครับมันถามหาเคียงลาบนะครับแต่เป็นจังซี่ นี่ครับมันขึ้นมาไหมบักดำขึ้นมา พุ่นน่ะบายเชือกก็บ่ได้เว้ยอยากควันลำมึงเด้พุ่นน่ะเบิ่งพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะพุ่นน่ะ มันจะสั่ง นะครับอันตรายนะครับฝากพี่น้องครับ ฝากพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ครับพุ่นมั่งออกเหมือนนะครับพุ่นน่ะ มันจะสั่งอย่าไปใกล้เป็นเด็ดขาดเลยนะครับอย่าไปใกล้เฮาอย่าไปนี่ก็มัน ปานนั่นนะครับ ปล่อยมันไปเลยมันจะไปยุ่งเลยนะครับ ปล่อยมันไปเลยนะครับพุ่นนะว่ามันสีมันมันพี่น้องมัน มันเป็นธรรมดานะครับสีงามกว่า ผมก็ได้ลูกมันไปตัวหนึงแล้วครับกับแม่สุดสุดนี่ก็จะแม่นหมดนะครับสุดนี่ นะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งสีมันแต่มันบายบ่ได้ครับปัญหามันนะ <laughs> มือลอยนี่ต่ำหมดหรอก <laughs> บามันนะครับเลียดสูงครับตัวเลียดเจ็ดสิบห้านะครับ งัวหลอดนะครับตัวนี้งัวซื้อมาจากฟาร์ม อันตรายเลยครับพี่น้องอันตรายอย่าไปหาไก่มัน ขนาดผมเป็นคนเลี้ยงกันมาดิครับ ผู้อื่นนี่เบิ่งบ่ได้เด้เข้าใกล้บ่ได้สามปีนะครับมันเริ่มสิมีอาการดื้อๆนะครับงัว สามปีสี่ปีนี่เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วห้าปีนี่พยายามเอาถ่ายออกเด้อ งัวมันสิสุดแค่สี่ปีกว่า ควรนะพี่น้องควร ตอนนี้บ่กล้าเข้าไปผูกมันนะครับให้มันค่ำก่อน มันไล่ชนผมครับบางผมบอกเห็นไหมผูกผมมันแล่นอ้อมมาผมแล่นอ้อมมาแต่ปุ่นครับงัวตัวเมียแล่นอ้อมมาอยู่นี่ ผมเลยมาถือขวาน <laughs> ถือขวานหมูดมันสองบาท นะครับ อ่างัวซึ่งนี่ผมตีมันตลอดนะครับนี่บังคับให้มันย้านคนมาตลอดนะครับ มันยังดื้อได้นะครับเราจะไปเสียใจมันนะ ฝากเตือนพี่น้องไว้นะครับอย่าไปเสียใจมันเด็ดขาด นี่ครับปัญหางัวเถือกครับ อันนี้ยังพอทนนะครับถ้าไปถือกช่วงมันอัน งัวแม่ตัวใดตัวหนึ่งขึ้นนี่ครับนี่บ่ต้องห่วงเลยครับแบบนี้มันโอ้ยเอาบ่ฟังครับเนี่ยคนเอาบ่ฟังครับ เอาบายก็บ่ได้มั้งครับมันเอามือใส่สิพ่วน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 พี่น้องดู พ่วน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  มันก็เป็นจังซั่นบุนี่ ผมสังเกตเบิ่งแต่ผมออกมาหน้าช่วงแรกๆครับมันทางดังใส่ผมผมว่าอยู่งัวนะครับถ้าผมเลี้ยงนี่บ่เป็นหยังนะครับนี่ นี่คือว่าเพิ่นผมให้แม่เพิ่นผมกับพ่อผมมาเลี้ยงนะครับ แต่ก็สิได้ปล่อยว่าครับเพราะเฮาสิ เอามาเสี่ยงกับอันตรายของ อันครอบครัวเฮาบ่ได้นะครับผมบ่ได้ เสี่ยง ทีแรกผมว่าจะหางัวเถิงงามจึงจะปล่อยมันออกนะครับบัดนี้มันย้านเอามันบ่ฟังนะครับ ผมย้านเอามันบ่ฟัง ย้านเอามันบ่ฟังนะครับ อืมอยากฆ่ามันเด้นะพี่น้อง เป็นตาซังจังซี้ นี่ครับพี่น้องพาเบิ่งส่วนทางนี้ครับผม กินมาแล้วก็มาถุนจักหน่อยนะครับผมกินมาแล้วก็มาถุนจักหน่อยครับ ไอ้งัวซุมนี้มันเป็นกำไรหมดแล้วครับของผม เป็นกำไรหมดแล้ว นะครับ มาถุน งัวซุมนี้ก็เป็นงัวลูกผสมครับลูกผสมบราห์มัน งัวกลางเฮาล่ะบราห์มันไทยครับไทยใหญ่ แต่บ่บ่ได้ติดงัวกี้หรอกครับครับก็มีตัวไข่แหน่อยู่นะครับ ดำก็เป็นตาซังนะพี่น้อง นั่นแหละ เป็นตาซังเขาจะไปเสี่ยงกับมันนะครับเบิ่งครับลูกมันก็งามอยู่นะครับ อย่าฟ้าวทับเอาลูกอย่าฟ้าวปล่อยออกครับเพราะมันอันตรายอยู่กับครอบครัวเรา ครับผมยังบ่กล้าไปเอามันมาผูกเลยนะครับนี่นี่ครับบางนึงผมมานี่ล่ะผมว่าจะมามันมาผูกรักนี่ครับกินหญ้าเนี่ยมันหันหัวขึ้นมาครับผมผมแล่นแบบเกือบบ่ทันนะครับ อันตรายนะครับเพราะว่าเราเลี้ยงมันซุมื้อนะครับบ่รู้ว่าเราสิพลาดมื้อใด นะครับบ่รู้ว่าเราสิพลาดมื้อใด ก็คือเบื้องต้นนะครับแก้ปัญหาเบื้องต้นก็คือยามนั้นเราถือแสใหญ่นะครับถือแสใหญ่แล้วก็ เอาพัดเอานะครับภาษาบ้านผมเรียกพัดเอาให้มันย่างเดินหน้าแต่เราจับเสียกันไว้นะครับ ครับมันแล่นมานี่เราฟาดมันบาดหนึ่งแล้วเราก็ต้องแล่นหนีนะครับอย่าไปแล่นหนีเลยนะครับ ฟาดมัน สิตีมันจั่งซี้นะครับผมนั่นแหละ อันตรายนะครับพี่น้องอันตราย ที่แรกผมก็บ่เชื่อดอกครับเพิ่นบ่กล้ามาใกล้เลยครับเพิ่นเลยให้ผมมัน ไปเอามันไปเลี้ยงครับนะครับผมเอามันมาเลี้ยงอยู่ ป่าหญ้านี่ครับผมนี่ครับปลูกหญ้าปีนี้ก็งามอยู่ครับพี่น้อง ปลูกหญ้าลูซี่ครับพอได้ตัดให้มันครับคุณพ่อเอามันไปเลี้ยงอยู่ท้ายหญ้าครับ แล้วเลาะสาพุ่นนะครับ <laughs> มื้อนี้มันไปเลี้ยงไว้พุ่น อันตรายนะครับอันตราย บ้านน้องส้มบรรยากาศดีๆครับ นี่ครับผม นี่คอกงัวครับมื้อใดมีเวลาบ้างก็จะมาถ่าย ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เออผมก็ขอฝากพี่น้องจักนิดนึงนะเด้อครับผมเอ่อ ช่อง YouTube ผมนี่ ผมก็บ่ถิ้มนะครับผมก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆครับเอ่อผมก็สิไปเฮ็ดงานแล้วนะครับ หาเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้ว เอ่อ ช่อง YouTube ผมนี่มันจะเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับผมก็เหลือผู้ติดตามแค่อีกร้อยหนึ่งนะครับ ชั่วโมงก็เหลืออีกหนึ่งร้อยชั่วโมงนี่ครับผมร้อยกว่าชั่วโมง ก็ฝากพี่น้องเบิ่งให้แหน่นะครับผมก็ฝากกดติดตามให้ผมแหน่นะครับผม พอมีรายได้พอเป็นกำลังใจนะครับผมได้ลงคลิปดูๆนะครับนะครับ เฮ็ดมาผมก็บ่ได้ว่าสิสร้างรายได้หยังครับเฮ็ดเล่นไปครับผมเห็นเขาเจ้าเฮ็ดก็เฮ็ดไป ต่างเฮามาเบิ่งมานำครับ นี่ครับคิดยากครับพี่น้องคิดยาก หาวิธีครับนี่ว่าจะเอามาผูกเนี่ยถ้าบ่ผูกก็ได้ครับแต่ต้องท่าไฟดับก่อนนะครับเพราะไฟนี่มันจะไหม้เชือกงัวนะครับ แล้วมีแต่ลูกมันนะครับเนี่ยงามๆนะครับพี่น้องลูกมันนี่ครับนี่ก็ลูกมันนะครับเดือนกว่า เนี่ยปัญหาครับปัญหา คอกงัวใหม่นี่ห่างแห่งก็สามปีแล้วนะครับ ว่าจะขายงัวจักตัวอย่างนี้เฮ็ดใหม่นะครับ ยายได้ขายบักดำเฮ็ดใหม่อยู่นะครับพี่น้อง <laughs> เอ่องัวเดี๋ยวนี้ก็ราคาบ่ค่อยดีคือแต่กี้นะครับพี่น้องงัวนี่ก็ราคาบ่ค่อยดีคือแต่กี้นะ นี่เขาเจ้าไปนิยมควายกันหลายนะครับบ่ค่อยดีคือแต่กี้ ผมว่าจะเอามาผูกเสานี่ก็บ่ได้นะครับโอ้เฮ็ดจั่งใดวะ พี่น้องเราพยายามอยู่ทางหลังมันนะครับงัวนี่ อยู่ทางหลังมันนะครับมื้อนี้สองเทื่อแล้วนะครับผมขนาดมาเลี้ยงบางบ่ายสามนะครับสองเทื่อแล้ว เหลือไปสองเทื่อแล้วนะครับ แล้วก็ลูกมันนะครับงามนะครับพี่น้อง พี่น้องเห็นใจนี่ก็คอมเมนต์มาได้นะครับแต่ผมว่าจะเอาลูกมันเยอะสุดก่อนนะครับ แต่จะเลี้ยงไปต่อกับบ่ไปเนี่ยพี่น้องย้านอันตรายต่อครอบครัว เบิ่งครับมันหวงงัวแม่เบิ่งเด้อครับเบิ่ง ผมสิมาใกล้อีเฒ่า อีเฒ่ามันก็ฮู้ครับเบิ่งมันบาดนี้ขวนขวนขวนโอ้ยอยากฆ่ามึงเด้ อื้อห่านี่แหม งัวดีๆก็เป็นดื้อเป็นมึนไปแม่งหมด ครับผม บายก็บ่ได้นะครับ นะครับบายไว้ กวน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  กวนให้อยู่ผมลามมันไว้นะครับว่าผมงัวเมียจนย่านมันนะครับผมไปแล้วงัวเมียแม่นี่ก็มีลูกนะครับ มีลูก วิธีผูกผูกกันไว้เสานี่นะครับนี่เพราะคนเขาไปข้างในนี่เอาหน้าผูกไว้เสานี่นะครับ แต่ก็มีความระมัดระวังนะครับหาหมองแลนก่อนนะครับ สีแมงมักงามนะครับ ใหญ่นะครับพี่น้องเพื่อสนใจเอาไปปล่อยฝูงอยู่ได้เลยนะครับนี่ครับเพื่อสนใจ ราคาคุยกันได้นะครับ นี่ครับพี่น้องโอ้งามคักครับ ครับอ่า มีความรู้ฟังครับผมบ่ปิดบังนะครับผมอันใดมีปัญหาเสียมีปัญหาปุ๊บผมก็เอาลงคลิปปั๊บเลยจังซี่นะครับเพราะเฮาปัญหาอีหลีครับมา ให้ความรู้พี่น้องนะครับเฮาบ่ได้ก๊อปปี้มาเอาประสบการณ์จริงครับจากเลี้ยงงัวมา มันเป็นจั่งใดมันเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้ครับผมเอาความจริงมาเว้าเลยนะครับ ที่ว่ามันเป็นจั่งใดเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะครับ ผมบ่ได้ ก๊อปปี้ก๊อปหยังครับ ครับผม ครับก็ฝากพี่น้องติดตามช่อง นี้เด้อครับพี่น้องฝากติดตามฝากเบิ่งคลิปแหน่นะครับผม ผมมีกำลังใจเฮ็ดคลิปไปเรื่อยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันคลิปใหม่นะครับพี่น้อง สวัสดีครับก็ฝากพี่น้องให้เด้อครับอันตรายสิก็อย่าไปบอกลูกหลานนี่อย่าไปใกล้เลยเด้อครับ ลูกหลาน ผู้เฒ่าสิครับอย่าไปใกล้เอาที่คุณคนที่ใกล้อันนี้มันนะครับใกล้ได้นะครับก็ฝากแหน่นะครับ ฝากพี่น้องครับเป็นห่วงครับ สวัสดีครับ